ฉีดวัคซีนบ่
รับเงิน
บ่ เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นฉีดให้เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นยังนั่นอยู่
มันน่ะใจมือได้สิใจ
อืม ลุง ลุงมีลูกน้องแล้วลุงลุงยามลุงมีลูกน้องแล้ว
อ๋อ ใจยืนเลี้ยงเลย
มายืนรอฉีดวัคซีนบ่หรือว่ามายืนรอรับเงินเดือน
มันมุมมันนะ มันจะจะร้อนก็ไม่เชิง
น่าสิมันมันยืนรอรับเงินเดือนมั้งนี่เมื่อนี้เงินเดือนรอพ่อออกได้บัด มื้อนี้ก็เงินเดือนอัน <laughs> เงินเดือนลุงยาม
รถนี้มันหันทางนี้ไหน
ถอยหลังได้อย่างเดียว ถอยหลังได้อย่างเดียวเท่านี้ น่า <laughs>
เอายกล้อให้เขาดูหน่อย ยกล้อหลัง รถนี้ต้องยกล้อหลังมันหนักหนา
โอ้จนบ่ไปย่างจะเบิ่งย่างเห็นว่าย่าง
โอ้ยางแบน
ย่างแบนแล้วย่าง
ไปตูเลย
โอ้ ย่างจนแบนเลย ตอนนี้มันยืนรอรับวัคซีนหัวหน้าเพิ่นก็ยังลินโตอยู่ <laughs> ยังลินโตเป็นร่างจิโลนองอีก <laughs>
นาทีทีนี้วัคซีนหายจะปิดไล่
เออเฮ็ดได้ได้นี่หัวหน้า ปกติแล้วเนาะมีอำนาจกับประมาณนี้แหละมีอำนาจแม่นบ่ลุง มีอำนาจก็ปิดหลังซะก่อน โอ้เสียมาแล้วเสียมาแล้ว เสียมาแล้ว สบายดีเสีย
ตายแล้ว
เสียยอดร้อยล้าน บ่ตายแล้วพะนะมัน เมื่อวานนี่ถือหวยมั้งแปดสิบล้าน แจกลูกน้องคนละ
เอามากู้นะเสีย
คนละสองหมื่นได้ว่านี่แจกลูกน้องคนละสองหมื่น
เอามากู้นะคนละล้าน
คนระดับเสียพุ่นนะ เออเป็นเสียนี่โอ้บ่ได้เว้านำคนเด้ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิพา มาเบิ่งลุงเนาะ ย่างมาเล่นนำลุงเนาะ ขายขายขาย ได้หลายเลย ได้หลายเลยเด่น ได้หลายเลยขายแล้ว ข้อยก็ขายได้อันนั้น ได้พันสอง
โอ้
พันสอง
อืมมันลงลง มันลงครับว่า
ยังลง
อัน กระดาษเล็ก
แม่นบ่
อืม ของเก่า
กระดาษ
กระดาษแล้วก็ขวด
ฮะ
กระดาษ โลจักบาท
กิโลจักบาท
โลละห้า
ลง
เออมันลงแต่ก่อน
ลงบาทหนึ่ง
แม่นแต่ก่อน แต่
เล็กเล็ก
แต่ก่อน เล็กสิบ สิบสอง
เออ มันนั่นสิบสาม
แม่นบ่
เออ
โอ้กระดาษก็เจ็ดบาทนะโลเจ็ดบาท
กระดาษ กระดาษหันโลละห้าบาทถ้าขวดใส่หก ถ้าเป็น พลาสติกนี่จักบาทเด้ลืมนาซีซีบ่ ติ๊กซีนี่ซี โอ้นี่เล็กได้นี่เนาะขายได้ได้นี่เนาะ
เออยกไป
เออ
ไป
แม่นแม่นแม่น โอ้นี่นะเป็นงามเลยนี่ จักหมูมาเฮ็ดหยัง
ไปเลย
บ่จักแน่สิเฮ็ดเลยนี่
โลห้าสิบบาท
มีแต่ไปเฮ็ดเครื่องเสียงนี่บ่จักแล้ว
บาท
โอ้พี่น้อง งามเลย ไปเฮ็ดตู้พังเคงนี่โอ้ยคักเด้นี่ นี่มีแต่เฮ็ดตู้เครื่องเสียงเท่านั้นแหละ เออ ของเก่านี่ของเก่าเต็ม จะตอกพ้นบ่ตกแล้วพ้น พ้นหายไปแล้วลุงเอ้ย พ้นหายไปแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยความลำบาก
มีอะไรขัดล่ะ
บ่มีหยังขาดเนาะ
เออ
เพื่อสิได้โอ้เป็นของขี้ขี้เนาะ เพื่อสิได้ของนี่ ปานนั้นยังมีคนมาลักอยู่พี่น้องเอ้ย แต่แต่สงสารลุง
โอ้ย
พวกลักก็เกิน
ร้านละ
พวกลักก็เกินบ่เห็นใจเพื่อสิได้โอ้ ข่อยนี่ยอมแล้วข่อยนี่ บ่กล้าแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย ของละหายนะ คนลักลักคักเลย เพื่อเพื่อเราจะขัดได้อยู่จังติผู้ ขยะนำมาถิ่ม เราสองคนผัวเมียนำมาขัดโอ้ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย ปานนั้นมันยังมาลักอีก
เอาถ่ายรู ไปไหนถ่ายรูปลงหน้าบอก
อืม โอ้
ถ่ายหายาย
ถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิป เห็นหมูถ่ายก็ถ่ายน้ำหมูนี่ นี่นะ เอาไปนั่นเฮ็ดเครื่องเสียงโอ้สุดยอดเลยลุง เฮ็ดเครื่องเสียงนี่ได้เรื่องอยู่นี่ ตู้ โอ้แต่สิได้ของเราบ้างแล้ว อันนี้ขายได้บ่นี่ลุง
นะ
นี่
หือ
ขายได้บ่นี่
อันเช้านี่มั้
อืม
บ่
<laughs> รับลายพันนี่ห้าบาท โอ้โหมาทีมเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บสองมือเพิ่นรับไปสองถุงปุ๋ยนั่นเหลือเท่านั้นน่ะเหลือแต่ห้าพันน่ะ
โอ้
ฉันมันอยู่ทั้งหมดก็ได้อยู่เจ็ด
กว้างเลยเด้นี่ที่
อืม
ที่นี่กว้างเลย
อืม
แน่นดีเลย เฮาเฮาใส่อันนั้นดินหินนะลุงเนาะ โอ้ตาตาสะอ้อนของจะลายเลย มีแต่เงินทั้งนั้นเลย
อืม ของขึ้นขึ้นลงลงโอ้ ฮะ ครับครับ
คันละจักบาทนี่ลุง
ครั้งละสี่สิบ
สี่สิบบาทโอ้ ก็มาถือแท้เจ้า
โอ้ยเอาถึงนี่แหละมวนมวนใจดี
โอ้
ไม่ให้ไผอิจฉาแต่ว่าอันคนรักก็
คนรักกันที่นักเนาะ
<laughs> เอาเฮ็ดนี่เฮ็ดให้ถูกต้องแล้วเฮาเฮ็ดให้รู้จักว่า
โอ้พี่น้องเอ้ย มูลรัก
คนใจดำคนใจดี
แมนแมน
บ่มีดอกไผเขาจะเอาเทื่อละสี่สิบบ่แถวนี้
แมนหายาก
โอ้ย
แม่งพุ่นโอ้ ดุเลย ป้าดุเด้อป้าเด้อ
อืม
เฮ็ดเงินก็ม่วนลุงเฮ็ดเวียกแบบนี้ลุงคือบ่ค่อยขายนี่กันเฮ็ดแล้วก็ม่วน เฮ็ดเงินแล้วก็ม่วนเวลาเฮาขายนี่ตอนเฮ็ดนี่เมื่อยเมื่อยเด้
อืม
ว่าพอขายเลยเฮ็ดเงินโว้ย รีบเก็บหมดแล้วเห็นข่อยอยู่ทางในญาติกันได้กับลุงนั่นได้ กับลุงนั่นเมียเพิ่นญาติกันกับข่อยญาติกันเก็บ้
โอ
เมียเพิ่นนั่นตื่นแต่เช้าๆพุ่น
เมียเพิ่นก็ตั้งหาก
ตั้งหากอีก
ผัวก็มานํพวกเจ้าอีก
พวกเมาน้ำบ่ข่อยพวกบางทีก็ เก็บ เก็บได้แล้วก็เอาเข้าเฮือนเจ้าของ
เออ
โอ้ยเขาว่า
เอ้ย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องพบพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทั้งสองของพวกเรานี้เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งสองของพวกเราเนาะ